ลาโบลาเว่น
มันจะหัวโขกทุกรอบแน่ๆนะ ไปทางไหนบอกด้วย อยู่ท่าแพแล้ว โอ๊ย นกเต็มเลย เอาวะเหยียบ
บ๊ายบาย <laughs> เออ เดี๋ยวเรามา drop กระเป๋ากันก่อน พอดีเราจองโรงแรม ไว้ชื่อ
ท่าแพแฮปปี้เฮาส์
ท่าแพแฮปปี้เฮ้าส์ใช่ เดี๋ยวเดินหาก่อนไม่รู้อยู่ตรงไหน เสร็จแล้วก็จะไปหาอะไรกินกันแถวๆนี้แหละ
ใช่ เดี๋ยวสุ่มเอาแถวแถวนี้
นี่ไงเจอแล้ว
เออ นี่ไง อืมรถ เออมันมี ผัดเปรี้ยวหวานไหม
ติ๊กตอกติ๊กตอก ติ๊กตอก สั่งคะน้าหมูกรอบไปแล้วกับไส้อั่ว
เอาผัดเปรี้ยวหวานไหม เธอช่วยเลือกหน่อยดิ
อะไรอะ
สั่งเป็นกับอ่ะ
ไข่เจียวหมูสับ
เอางั้นเหรอ
ข้าวผัด
ข้าวผัดหมู
อร่อยไหมครับ
ก็โอเค ถ้าเยอะอยู่นะ
หิวแหละ หาทางเข้ากันดีกว่า ได้กาแฟมา โอ้ <laughs> จังหวะโบ๊ะบะ ได้กาแฟแล้วตื่นเลย เจ็บไหม
ไม่จริง
ได้กาแฟมาแล้ว
นี่
อร่อยมาก เป็น
อร่อย
อเมริกาโน่ เราเลือกกาแฟเป็นแบบ ที่ปลูกบนดอยแม่แจ่ม
ชั้น
เช็คอินครับ
สี่ นี่น่ารักไหม
น่ารักเลย เดี๋ยวพี่เขาจะไปส่งที่ห้องครับ
ค่ะ ไปชั้นสี่
ห้องน่ารัก
ห้องน่ารักมากเลย
พี่ที่ล็อบบี้ก็น่ารัก ยกกระเป๋าขึ้นมาสี่ชั้น
มีห้องน้ำ
ห้องน้ำใหญ่อะ
โอเคเลยแหละ ห้องน่ารักมากเลยอ่ะชอบ ชอบ
แล้วเดี๋ยวพัก
ไป
ผ่อน แล้วเดี๋ยวตอนเย็นไปลุย ขอบคุณนะครับ มาหาอะไรกิน
เราเดินมาถึงคลองแม่ข่า
มาถึงแล้ว
ถ่ายรูป ถึงแล้ว คนเยอะมากเลยอ่ะ
คนเยอะมากเลย
แดดจ้าบางร้านร้านฝั่งนี้
ตรงนี้น่าจะย้อนแสง แต่ว่าก็สวยอยู่ คนเยอะจัง
ไป
เราเดินเข้าไปข้างในดีกว่า
เราไปดูข้างในกัน
มาหาอะไรกิน
ขนม
กลายเป็นที่ท่องเที่ยวใหม่แล้วมั้ง หรือมันมีมานานแล้วไม่รู้
ปกติเวลามาเชียงใหม่เราก็จะไปเดินพวกตลาดกลางคืนที่เป็นพวก ท่าแพวัวลายเนาะ อันเนี้ยเพิ่งเพิ่ง เคยมา
โซโซโซ
สวัสดีค่ะ มีก๋วยเตี๋ยว ข้าวซอย แต่เรา จะเดินดู ก่อนว่ามีอะไรขายบ้าง
โฮเด้ง
ลองไหม
ไม่ค่อยถนัด ชิ้นละเท่าไหร่นะครับ
สิบห้าบาท
ได้แล้ว
ได้แล้วขนมปัง ในนม อืม
อันใหญ่
อืม
สิบห้าบาทเอง
สิบห้าบาท อยากยืนบนนี้
ย่างถ่านด้วยปิ้งถ่าน
หอม หอมเลย อ่ะ
ตรงนี้เพลงเสียงดังมาก <laughs> ปะ ปะกันต่อดีกว่า
ต่อไปย่างข้างใน
ขนมญี่ปุ่นไหมคะ สวัสดีค่ะ อะไรนะคะ
จีบ
ไดฟูกุ
ดังโงะมีเป็นไส้ถั่วแดงอย่างเดียวเลยค่ะ
อุ้ยน่ากินนะดังโงลูก แล้วเราค่อยมา
กินไหม
มีหยดน้ำค่ะ มีวาราบิค่ะมีบัวลอย
กิน
วาราบิ
ญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็
อุ้ยมีอะไรอีกเหรอ
วาราบิห้าสิบบาทค่ะ ทานได้เลย
ตาดา ซื้อวาราบิ
วาราบิ
อืมหวานหวานอร่อย มีที่ให้นั่งกินด้วยนะหรือใครจะเดินกินก็ได้แต่เราเดินกิน
ถ่ายให้เรา ถ่ายให้เราไหม
ทางเดินไกลเหมือนกันนะ
สุดนู่นเลย
แดดเริ่มร่มแล้ว โอ้ เจ้าเหมียว อืม คีออน
อืม
ดูดอกไม้ตรงนี้ เหมือนสมองเลย
มันเหมือนปะการังอะโหลึกเหมือนกันนะ
น้ำเหรอ
ไม่ทางเดินเนี่ยน้ำลึกไม่ลึกเดี๋ยวตาลงไปพิสูจน์ไป
ไป หนึ่ง สองสาม
สามตู้ไม่ลึกนี่เห็นพื้นเห็นไหมเห็นพื้นข้างล่าง
เดินเล่นชิวๆ
ใช่
อากาศดี
ดีมาก
คนเยอะแต่ก็ไม่ได้เสียงดังนะ
อร่อยด้วยขนมอ่ะ
ลองไหม
ไปไหม
อยากลอง เนื้อย่างมากกว่า
เอาได้ได้
เนื้อย่างไม้สิบบาทครับข้าวเหนียวปิ้งก็มี
ได้เลยครับ อันนี้คืออะไรครับ
ข้าวเหนียวปิ้งครับมีไส้กล้วยไส้ถั่วเหลืองไส้ถั่วครับเผือกกับกล้วยนะครับ
ซื้ออะไรมากินอ่ะ
เนื้อย่าง นุ่มเหรอ
อืม
นุ่มดี หวานหวาน
อร่อยเค็ม
หืม
ใช่ไหมคะ
หวานน้อยๆครับ
หวานน้อยๆอ๋อ หวานน้อยๆอีกแล้ว ไม่มีใครกินหวานเข้มๆเลย
หวานมากไม่ได้รสชาติของผลไม้ครับ
อ๋อค่ะ
มะพร้าว
ปอกเลย อ่ะ
มันยังไม่แตกอ่ะ
เอาอีกรอบ
ได้เดี๋ยวอะโวคาโดก่อน เอาอันนี้ลูกนึง
ค่ะ ค่ะ เย็นๆเนาะ
เอาเย็น
ค่ะ
อร่อยครับ
ขอบคุณค่ะ หวานน้อยอร่อยเนาะหวานเยอะไม่อร่อย
กำลังดีครับ
ค่ะ
ๆลำก่อน
ลำ
<laughs>
ลำเจ้า
ลำเจ้า เดี๋ยวรอมะพร้าว
นี่ดีกว่าเนาะ
ก็อันนี้มันแม่ติดไว้แล้วไง
ตัดนะคะ
ถือให้หน่อย ขอบคุณค่ะ ขอมันเป็นเนื้อ ไปกันต่อ
วนแล้วใช่ไหมคะ
เอ้า
อะอ๋อยังยังยัง
เอายังทำไมลืมจ่ายตังค่ะ
เท่าไหร่นะครับ
หกสิบบาทค่ะ
โอ้ยขอโทษทีครับ <laughs> ขอบคุณครับ
อร่อยเกินจนลืมนะ
ได้เลย
<laughs> ขอบคุณนะคะ วิวญี่ปุ่น
หืม
<laughs>
ทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอยทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยส่งหนุ่มแบดบอย แบดบอยทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อย
น่ารักดี
ทรงอย่างแบด
ทรงอย่างแบด
ทรงอย่างแบดแบบประสานเสียง
เวอร์ชันใหม่นะประสานเสียง กระเป๋าสวยดิ เขาแบบเพชรปะ อันนี้เขาเพชรแน่เลยอ่ะ
อันนี้
น่ากินเนาะ
โอ้ดิ กินกาแฟดีกว่า
เอาเมนูไหน
เมล็ดด้วย
อ๋อมีให้เลือก
เนี่ยมีลาวโบลาเว่น
เอาลาวโรลาเวนไหม
ขอโทษนะครับลาวโบลาเว่นนี่เสิร์ฟเป็นแบบไหนอะครับ
จ้า เป็นคั่วกลางค่ะ ไม่ใช่คั่วกลางในขวดนะพี่
<laughs>
คั่วกลางอันนี้เลยลองดมดูตรงก้นถุงได้
อ๋อ
มันจะออก nutty choco หน่อย
อืม
มันจะเป็นคั่วกลางเนาะ
อันนี้ทำเป็นอเมริกาโน่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะได้ค่ะ
เอาเป็นอเมริกาโน่ไม่หวานเลยนะครับ
ไม่หวานเลยเนาะเย็นเนาะโอเคค่ะ
ครับผม
อันนี้เราดมได้ไหมคะ
อืม สีเขียวคั่วอ่อน
อันนี้คั่วเข้ม อ่ะ
ตอนนั้นไม่มีตอนนั้นไม่มีที่นั่งด้วยตอนนี้มีเก้าอี้แล้ว
ฮะ
ดีงาม
เข้มจนแบบเหมือนถั่วคั่ว
ใช่ เข้มไปหน่อย กินแล้วนะครับเขียว
อะไรนะชาเขียว
ไม่ใช่ <laughs> ดีคั่วกลาง เปรี้ยวนิดหน่อย มีความแบบถั่วๆ nutty ตามที่เขาบอก
ใช่
ลาโบลาเว่นคันนี้ แต่ร้านเขาน่ารัก
ขอถ่ายรูปก่อนนะ
ที่นี่ร้านขายแบบ อาหารแนวญี่ปุ่น แต่งร้านแนวญี่ปุ่นเยอะนะ
ใช่ ส่วนมาก
คนญี่ปุ่นน่าจะ
เขาน่าจะชอบนะเออ
มาเดิน <laughs> น่าจะชอบอยู่